โอ้
สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะ ในเช้าของวันอังคารที่ 10 ธันวาคม
สั่นจ้ะ
พ.ศ. 2567 นะคะมื้อนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญค่ะ วันหยุดนะคะ พาพี่พาน้องมาอยู่ที่ตลาดนัดเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ พามาเบิ่งบรรยากาศค่ะมื้อนี้
ป๊าดบรรยากาศ
ชดเชยวันเสาร์วังหันนะคะบ่ได้ไปตลาดนัดชมพู่บุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เนื่องจากติดภารกิจนะคะก็เลยมื้อนี้วันหยุดก็เลย มา พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศของตลาดนัดเชียงหวางค่ะงัวหลายค่ะตามที่เห็นเลยงัวหลายจ
ไปจั่งใดล่ะ เราสิย่างไปนำฮอยใด
นจักสิถามไผนะคะมันเบียดมันแหง่กันเหลือเกิน
โอ้
เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
ไปค่ะ
พ้อทมจังหวัดอยากถามจั่งถามเนาะค่ะเนาะ
บรรยากาศ โอ้งัวหลายคัก
<laughs> จั่งสิว่าจั่งใดเนาะ ไปค่ะไปเบิ่งกันนะคะ
ไปทาง
ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปนำแหน่เด้อค่ะ
ไปทางใด เอาย่างเบิ่งไปเลยเรื่อยๆ โอ้นี่ว่า Channel
หรือว่าจะเข้ามาคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันหรือจะแนะนำมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อติติงจั่งใดก็เข้ามาคอมเมนต์
ย่างไปค่ะ
ได้ค่ะมาคุยกันนะคะ
ป๊าดงัวเลย
มาแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันค่ะ
ป๊าดงัวหลายคักค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเดี๋ยวจะพาย่างเลาะๆไปเรื่อยๆค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะคะ
งัวหลายจนจักสิถ่ายคำใดนะคะ สัตว์เป็นเม็ด เราเลาะทางนี้ค่ะเดี๋ยวสิพาย่างเลาะ ป๊าดค่ะเบิ่งบรรยากาศ <laughs> อุ๊ย ไอ้หนุ่มบ่าวแสบเนาะ เบิ่งค่ะป๊าดงัวหลายค่ะเด้อ
มันมีใบนี่จะได้เอาไปให้นะ
รถหลาย <coughs> ซุ้มเดือขายก็บ่เอาหนีตายซุ้มบ่ได้ขายอังอ๋ออยู่เนี่ย
อย่ากวนนะมันนี่แห้งขาดทุนนะนี่ขายขาดทุนมันขายได้อยู่ดิ
ขอโทษนะคะ ค่ะ งัวค่ะ โอ้บรรยากาศงัวหลายค่ะค่ะ เบิ่งนะคะเบิ่งบรรยากาศ เราสิพาย่างถ่ายบรรยากาศไปก่อนนะคะเดี๋ยวจั่งค่อยถามราคากัน งัวหลายมาก โทษนะคะ งัวเหล่สินี่ พวกนี้เป็นงัวกัดงัวเหล่ค่ะ แต่บ่เห็นเจ้าของเพิ่นนะป๊าดบรรยากาศงัวไหม เห็นงัวกัดงัวเหล่ถามราคางัวกัดงัวเหล่ นะคะ สิมาเบิ่งโซนนี้ทางนี้ค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งบรรยากาศงัวหลายคักนะ มาถามราคางัวน้อยๆ ถามอีพ่อ
ให้ลูกดี
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไรคะพ่อนี่
เปิดไว้24,000
แม่ลูกบ่พ่อ
แม่ลูกลูกแม่โอ้ลูกกู
อ๋อแม่ลูกผู้ 24
แม่ลูกลูกกูครับ
โอ้24
24,000
ลูกที่เท่าใดเพิ่นละพ่อ
ที่สามค่าทองเขากระทับ
เอาท้องแล้วบ่
เขากระทับครับแล้ว
อ๋อหัวละทับแต่ว่าท่านตรวจได้
อ๋อบอมันบ่ได้
อ๋อค่ะ
บ่วันพ่อ20มื้ออยู่
อ๋อค่ะ เอามาจากโค้มพ่อมื้อนี้
มื้อนี้พอมาสามคมขายไปหมดแล้วเหลือผมเดียวนี่
โอ้เหลือโค้มเดียว
ครับเหลือคมนี่ถือกำไรวัตถุบาท
<laughs> พ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
<laughs> โอ้ยจะว่าได้มักเว้ามวนเนาะพ่อกระดาษเนาะ
ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
080
080ค่ะ
720
720ค่ะ
9367
9367ค่ะ
ผู้ชุ่มครับ
พ่อยังค่ะ พ่อยัง
พ่อผอง
พ่อพองกุชุ่มนะคะผู้ใดสนอกสนใจนะคะแม่ลูกลูกผูนะคะ 24ค่ะ
ผมนี่ว่าไปยัง ผมนี่บ่ ผมนี่ขายเดียวนี่
เห็นปะคะหน้ากล้องเพิ่นว่า24นะคะแต่ว่าเพิ่นอันนี้ราคากันดีๆก็คือ20ถ้วนๆค่ะ นะคะก็เป็นราคาเปิดหน้ากล้องกับราคาที่เพิ่น อันนี้ค่ะ ก็ไปเบิ่งต่อ ถ้าหนูเห็นแม่นี่คืองามแท้ คนก็เบิ่งหลายนะ
ได้มาถือขายถือได้บ่ได้รัก
ไปต่อ
โอ้ย
ค่ะ
นี่แหละแม่ลูก
นี่ค่ะเพิ่นมาคุยกันอยู่นะคะ พ่อสวัสดีค่ะเปิดไว้เท่าใดนะคะนี่
แม่ลูกลูกแม่
ค่ะ
เปิดไว้25
25นะคะ
ครับ
ลูกที่เท่าไหร่แล้วพ่อ
ลูกที่สอง
ลูกที่สอง
สองหรือสามนี่ละ
สองหรือสามนี่ล่ะบ่มั่นใจคือกัน
เกินนี่ดอก
นี่บอกพ่อลูกเพิ่น
แม่น
โอ้ลูกแดง
ลูกสีแดงงาม
ลูกกัน ผสมพ่อยังไว้ค่ะ
บ่ฮู้เด้อบัดนี้งัว
อ๋อลูกบ่หูพอเนาะ
ซื้อมาเหรอ
<laughs> สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่คะพ่อนี่
นี่บ่
แม่น150ได้บ่
ว่ามันสิถึงอยู่บ่
ถึงอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะหนางามๆเนาะโอ้หนาเรางามเด้
โค้งสร้างไง
โครงสร้างก็ใหญ่
เออ
ลูกแล้วก็แดงดีอยู่ค่ะ
งัวมันขาดน้ำเลี้ยงซื่อ
พ่อ แมนนะคะพ่อ
ลูกแดงจึงเครื่องเนาะลูกแม่
ลูกแดงจึงคืงแดงอีหลีค่ะแดงแดงความเพิ่นว่านั่นล่ะลูกแม่นะคะ
เออ
พ่อเอามาจากข้อมือนี่
ผมเดียวครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะพ่อ
081
081ค่ะ
070
070ค่ะ
4869
4869พ่อยังค่ะ
พ่อสมาน
พ่อสมานง้วยอยู่ไสพ่อ
อันนี้แหละครับมัน จอชอซีนี่ละ
จอสอซีนะคะส่งจากกิโลเนาะพ่อ
ฮะ
ส่งบ่ส่งจากกิโล
บอครับ
บ่ได้ส่งเนาะ
ครับ
แต่ว่าคันสนอกสนใจก็โทรหาได้เนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิ หา
เอาละบ่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
โอ้นี่เด้ของพ่อ อันปิดไปแล้วบ่นี่
20,000
สองทวน
สองส่วน
แม่สาวบ่
แม่สาว
พร้อมสมไปนี่
พร้อมสม
พร้อมสมแล้วแมันบ่คะโอ้สูงประมาณร้อยเท่าใดพ่อนี่
ประมาณ160
อ๋อถึงบ่ว่าถึง150กว่าละ
เออ
<laughs> เนี่ยค่ะงามๆนะคะบ่มีตำหนิเนาะนมสีอยู่ นมบ่มีติ่งเนาะ เบิ่งถ่ายนะคะโครงสร้างใหญ่งามดู แม่สาวค่ะ
เปิดไว้20,000
เปิดไว้สองทวนทวนต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรได้บ่ค่ะ
088
088ค่ะ
909
909ค่ะ
3086
3086พ่อยังเนาะค่ะ พ่อยังเนาะค่ะ
พ่อปล่อยพ่อปล่อย
พ่อปอยงัวอยู่ใส่เนาะพ่อ
มาเปิดให้เบิดนะอย่าจื้อจะเชื่อนะมาเปิดเลย ห้ามยืนเชื่อ บ้านบางแคนบ้านบางแคน
บ้านโนนแคนไอ้ยโสเฮานี่แม่นบ่ค่ะพ่อ
ยโสธรอำเภอเมือง
ยะ ส่งบ่พ่อส่งบ่ พ่อส่งบ่ค่ะมีส่งจักกิโลค่ะ
ส่ง15 โล
ส่ง15 โลเกินนะ <laughs> เกินนั้นยังค่อยว่ากันนะพ่อเนาะ
เกินนั่นจังว่ากัน
ขอบคุณค่ะพ่อ นี่45นะคะเพิ่นว่าบังหัน อันวินวาว่า Channel เพิ่นกำลังทายอยู่เนาะ บ่ทันได้ย่างเข้าไปข้างในอยู่นะคะแต่ว่างัวหลาย บ่ได้มาเกือบ2 ปีแล้วนี่ ก็ยัง ลูก68นะคะเนี่ย นี่ก็วินวาว่าสวัสดีค่ะ นี่ค่ะไปตรงแม่นี่ก็งามอยู่ เอามาคือตาหักแท้ นะคะว่านะคะ สวัสดีค่ะเปิดไว้เท่าใดเนาะค่ะนี่
27,000ครับ
27,000แม่ลูก ลูกผู้ ลูกที่เท่าใดเพิ่นแล้วพี่
บ้านสองตัวครับ
ลูกที่สองเนาะค่ะลูกเป็นแฟนซีเนาะ ลูกสองนะคะนี่27ค่ะสูงก็ประมาณ147บวกอยู่ดอก ค่ะ พี่ฝากเบอร์โทรได้ปะคะ
082ครับ
082ค่ะ
292
292ค่ะ
9320
9320พี่หยังเนาะค่ะ
เจครับ
พี่เจงว่าอยู่ไสจ้า
ยุร้อยเอ็ดครับผม
101ส่งบ่ค่ะนี่
ตรงพี่อีสานครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน โอ้ส่งฟรีนะคะคันผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพี่เจหอยเจเฮานะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวต่อ งัวหลายค่ะพี่เอามาหลายบ่มื้อนี้
หมูหนึ่งขายไปแล้วครับเหลือซ้ำนี่แหละ
อ๋อแสดงว่ามื้อนี้ตลาดเดินดีเนาะ
งัวแม่สาวพอได้ขายครับ
อ๋อเขาเน้นงัวแม่สาวบ่ค่ะมื้อนี้ อ๋อ ไปค่ะ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวไปถามงัวบ้านๆนี่
บ่ให้ลูกเหลี่ยมแล้วว่า แน่นไปแน่นฮะ
เพิ่นคุยกันอยู่นะคะ
25,000
25,000เนาะแม่ลูก ลูกน่าจะเป็นลูกกัดหรือลูกไอ้เล่เนาะ พี่สวัสดีค่ะ
ครับ
ไอเปิดไว้เท่าไหร่ก็ค่ะ
25,000ครับ
25,000ลูกเล่คือลูกกัดนะ
ลูกเล่ลูกเล่
ลูกเล่นกกว่าอยู่เนาะ
ธรรมชาติธรรมชาติ
โอ้แต่ว่าแขนอันตันดีทั้งเนาะแม่เพิ่นจะ <laughs> แม่นี่เป็นไทยปอกหรือไทยกี่
ไทยกลางครับไทย
งัว
เป็นไทยกลาง
ไทยกลางธรรมดานะคะ แต่ลูกเล่นะคะเบิ่งลูกแขนอันตันดี
แม่ผสมเลยเด้
อ๋อผสมยังไว้ค่ะ
สมมันเล่คือกัน
อ๋อลูก
สมบีมาเตอร์
อ๋อผสมบีดมาเตอร์ ลูกที่เท่าไหร่หรอคะ
ผมก็ลูกสองตัว
อ๋อ
นี่ล่ะตัวสองใน
ตัวสองในท้อง อ๋อ สดๆอยู่เนาะค่ะนี่เนาะ
เรียกง่ายครับ
ฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
089
089 ค่ะ
239
239 ค่ะ
2358ครับ
2358 ค่ะ ห้อยยังนะจ้า
พ่อเปียกครับ
พ่อเปียกงัวอยู่ใส่จ้า
บันปะเตี้ยวครับปะเตี้ยว
ปลาติ๋วยโสเฮานี่นะคะส่งจักกิโลคะ
ไอ้ บ่เกิน 20 โลครับ
บ่เกิน 20 โล ถ้าเกินนั้นจังค่อยว่ากันเนาะค่ะ
ค่อยคุยกัน
ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยเปียกได้นะคะ ต่อรองได้นะคะงัวไทยกลางเฮาผสมกับเลนะคะกะทรงลูกงามอยู่นะคะแขนอันตันดีอยู่ กะเป็นสายเนื้อเนาะค่ะ
ประกันตำนี้ครับประกัน
ประกันตำหนิสากลนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ เอามาหลายบ่มื้อนี้
เอามาโคมเดียวนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
ขายบ่ได้ขาย
<laughs> ขอบคุณค่ะ เป็นงัวผูนะ นี่งัวผู ค่ะสวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าไหร่นะพ่อนี่
ตัวแม่นี่บ่
ค่ะ
27ครับ
อ๋อตัวผู้นี่เลย
ตัวผู้16ครับ
อ๋อตัวแม่สาวเจ็ดตัวแม่สาว แม่สาว สาวพร้อมสมไปนี่
ยังครับ
สาวยังไม่ทันได้พร้อมสม สาวน้อย สาวน้อยจักเดือน
ปี
พ่อ ฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อ เห็นกล่องเนาะค่ะ กล้องเต็มนะคะเมื่อกี้นะคะเลยบ่ได้ขอเบอร์โทรพ่อเอาไว้เนาะค่ะ ขอเบอร์โทรพ่อแล้วก่อน โอ้โอ้โอ้อย่าเตะข่อยเด้อ
นี่ละสองนี่ ก็มาเลย จอด
44ลงไง
อ๋อค่ะ นี่นะคะเบอร์โทรพ่อแล้วนะคะ 0619985044 พ่อนุกุลแม่นว่าค่ะพ่องัวอยู่ไสเนาะพ่อ
งัวอยู่บนยโสเฮานี่ล่ะ
อ๋องัวอยู่ยโสส่งบ่พ่อ
มีอยู่ดอก
ส่งบ่คะ ส่งบ่พ่อ
ฮะ
ส่งบ่
คันได้ราคาเขาก็ส่งได้
โอ้คันใดราคากับส่งใดนะคะ นี่ค่ะนะคะงัว สาวน้อยเนาะสาวน้อยกับงัวผู้สาวน้อยว่าเท่าใดก็พอบังหัน
สาวน้อย27ครับ
สาวน้อย27ตัวผู้
ตัวผู้16
16ค่ะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อนุกุลได้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อค่ะ ไปต่อค่ะเฮาสิไปทางใดดี
มาเมื่อคืนบ่ได้ราคา แกกลับ
โอเคค่ะ
20,000หน่อยๆเนี่ย
มาค่ะ งัวดำปีนะ ไปค่ะ ไปข้างในกัน สาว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  สวัสดีค่ะ เปิดไว้เท่าใดเนาะค่ะ20,000ถ้วนตัวนั้นเดี๋ยวค่ะ อ๋อ อันนี้งัวสาวบ่ค่ะหรืองัวแยกลูก อ๋อ ลูกที่เท่าใดคะมีลูกจักโตแล้ว อ๋อ20,000ถ้วนๆนะคะงัวแยกลูกค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าลูกที่เท่าใดนะคะ ตัวนี้ ก็แยกลูกนะคะ ตัวนี้ท้องบ่คะ อ๋อ แยกลูกนะคะ แต่ว่าป๊าดเบิ่งอ่างกระทะแห้งอ้วนแห้งนะคะ น่าจะเป็นสายเนื้อ สายเนื้อบ่พี่ สายเนื้อบ่คะน้อง อ๋อค่ะ ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
086
086ค่ะ
251
251ค่ะ 357ห้อยยังเนาะจ้า 357
35
อ๋อ 6357นะคะ แอดมินกับหูบดี <laughs> ห้อยยังเนาะจ้า
ห้อยแหล่
ห้อยแหล่นะคะ เบอร์พ่อนะคะผู้ใดสนอกสนใจนะคะ20,000ถ้วนๆตัวนั้นก็ซ้ำกันบ่ อ๋อตัวนั้น19,000อ๋อตัวนั้นน่าจะเป็นสายเนื้อเนาะ19,000กับ20,000นะคะ ต่อรองได้นะคะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาเบอร์ตามที่ให้ไว้นะคะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นสายเนื้อนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะไปค่ะ ในหอยสวยนะคะ อ๋อแต่ใช้แล้วถามตัวนี้ต่อ โทษนะคะป้า เปิดไว้เท่าไหร่ค่ะหอย ฮะ14,000
จักบาท สวย
เวียดนามนะคะ อ่ะนี่ค่ะ14,000นะคะสายเนื้อบ่ค่ะ หรือว่าอ๋อ สายเนื้อนะคะ14นะคะ มันหมันบ่คือจังใดห้อย มันหมันบ่ค่ะคือจังใดห้อย
บ่ฮู้กันครับ
อ๋อ แต่ว่าก็คือขายเป็นสายเนื้อนั่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
อ๋อค่ะ14ทั้งสองตัวนะคะ
14ติ
ค่ะ ฝากเบอร์โทรได้บ่คะห้อย
061
061ค่ะ
018
018ค่ะ
6629
629
6629
ค่ะ ค่ะ ห้อยหยังเนาะจ้า หอยนิดว่าอยู่ใส่จะหอย คำเขื่อนแก้วผู้ใดสนใจโทรหาหอยนิดตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเนี่ยค่ะเวียดนามเวียดนามก็ยังมีอยู่เด้ เวียดนามก็หลายอยู่นะคะ ผู้ใด เบิ่งนะคะ ตอนนี้7 โมง7 โมงจะเคิงนะคะ คนก็หลายงัวก็หลายคือเก่าอยู่ค่ะหลายค่ะ ย่างจนว่าบ่มีหม้องเสียนนี่นะคะ เบิ่งค่ะ บรรยากาศนะคะ เบิ่งทางทำนั่นน่ะ คือถ่ายแทบจะบ่ได้เลยนะคะ เพราะว่างัวแหย่กันแฮงเนาะ อุ๊ยงัวหยังคล้ายๆ Beefmaster เนาะแข็งดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปนำแน่เด้อค่ะ ไว้เจอกันอีกคลิปที่2นะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ เจอกันคลิป2นะคะ